ကြည့်တော့꽌ကြသွားရင်ဒါလည်းနေနေပြပြလေးရှိသေးတယ်ဘုကကလ ुलु ညွှန်စင်ရမယ်မသိဘူးကဲဖြည်းဖြည်းပါအစင်ပြီขอเราปาเตียนปาโร အော်ဟိုတက်တက်လေးတွေလာ။အော်ဒီစင်းဒီဘယ်နော။ရှိတော့ငါခေါက်လဲໄວနော်။ငါပျောက်ကောင်းပြီ။အေးမန်တရားပေါ်အနေသွားပြီးတော့လေ။ဘယ်ဘုရားပြန်ရောက်လေ။ဟိုအောက်မှာဈေးဆိုင်ကြီးရေမဟုတ်။ဟိုဘုရားရုပ်ပွားတော် คนี่มมามายไดแม่ไม่ตอนนี้ก็คปกติใช่จริงมาอันนี้ยังไม่ส่งหอกขามาโทมาเลยอนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะถ่งบ่ายพรุ่นี้ประมาณเธอง ครึ่งห้มที่สครึ่งวันมาอันนี้กินได้ขลานี่ขลมีอยู่นะแถ่น้นีเต่ก็ืมอันนี้ไม่เจ๋ออืมทเายาเลยแถ่น้นีเย่ก็อ

ไม่สวยสิไม่ตรารอยกันไม่รีแอซไซน์นะตีไว้นี่มันนี่มันตามอะไรมีมีดู โอ้แล้วตัวอะไรแมะไม่ได้สู้มันสิอ่ะนี่ไม่ได้อืมอะไรอะไรอ่ะสู้ๆสู้ๆ oh, <wh interf drink> <hvadka traffic> <ısitié> <Iasto>,

แมนเะราตัวรละดเรายาบน่ะเซ่ยมนไอซอมอลูกพี่ลูกพี่ไปนไหมลิสเลคนลเลเรหาดิโอพี่สาวโหาด้นาลชิ้นไหนลาบา่ะาชา่ชิ้นไหนอ่ะนี่ลิลมลบ ยาวลืมเสียาคิสิไปอืมอ๋อขนาดขนาดกลัวกลัวไหมจะพร้อมยังไงแล้ว เนี่ยนกอยู่ตรงหน้าสกายวอล์กเนี่ยเออลงมาแล้วลุงยังมาเห็นนกอยู่เลยเที่ยวเดินข้างบเดินมาเช็นนี่ไงอยู่หน้าสกายวอล์กเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยก็ก็ก็ขึ้นไปข้างบนมันมีทางลงเนี่ยมีทางลงสองทางอ๋อมากูพันเออเชชเชชสุดท้ายสิ

ถือไว <Bref. sh arp inhale> <sh arp inhale> <that> ้ห้าสี่ยี่สิบพน่กบอกมาไปสุดอะไร นัาประมาณไปสุดไปไปไปข <c oughs> ึ้นทางนน้นแล้วก็ลงมาทางนี้ เดี๋ยวเข้ามาเออมาเล่นมามาเทลด้วยกันนะครับนี่นะฮะฮิๆฮิๆนี่ฮะเสียตรงนี้นี่รีบไม่ได้แล้วเออ ไปเถลุยาเร่เด้โหหาไม่ปัดตะลงอ่ะนมเรานี่นะที่มาหนีเกยอีเด้อุ๋เลยเกยมาตียาเร่ตัวอ่างอือมณีเองกลายเนี่ยอุ๋เลยอ산เลจิเมอ산เลจิเมดิยะเนี่ยเฮ้ยยายอุ๋ไปมามาตั๋วยีเว้นนี่มาเถอะ အဲ <marriages timing> <differences> <usion> ့ဒ <laughs> <nih> ါလ <ICH> e> ေသင်သူကြီးဘာလို့ဒီပါလဲလက်မတို့တော့လူလူနဲ့သူယင်းနဲ့မတက်လက်လက်နဲ့